สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Honda Giorno นะครับ สีขาวครีมนะครับ อันนี้เป็นรถใช้แล้วนะครับ ลูกค้าขายต่อมานะครับ จะมีขาตั้งข้างมาให้นะครับ แล้วก็ตะกร้าสแตนเลสนะครับ สภาพดีนะครับ ยางดอกยังเยอะอยู่นะครับ สภาพเหมือนเกือบรถใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ยางหลังก็ยังสวยอยู่ ตำหนิก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ รถใช้แล้วเราก็จะบอกว่ารถใช้แล้วนะครับ แต่สภาพเครื่องและสภาพสีโดยรวมยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ รอบๆเรามาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้วิ่งไปแล้ว 2,357 นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติด ไปเลี้ยว เบรก ไฟหน้า สูงต่ำ แตร โอเค เดินเรียบนะครับ เครื่อง เดี๋ยวเรามาฟังรอบเบิ้ลกัน จกใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ใครสนใจนะครับ 088-952-9088 นะครับ 3838 Express ขอบคุณครับ